สวัสดีค่ะ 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 <laughs> วันนี้ไลฟ์สายนะคะ รีบไลฟ์ก่อน 7:58 นะคะ เดี๋ยวจะไปอยู่เวรนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องแม่นะคะ ยังไม่ได้ปุ้ยยังไม่ได้ตัดคลิปของนายแพทย์เปี่ยมโชคเลยนะคะ วันพฤหัสที่ผ่านมาที่ออกมาตอบคำถามเนาะก็จะมีคลิปเรื่องของ พอดีนายแพทย์พูดถึงเรื่องของมีคนเข้ามาถามเรื่องกระดูกทับเส้นนะคะ แล้วก็นายแพทย์ได้ตอบไปแล้วเนาะว่าเป็นกระดูกทับเส้นเนี่ย ทานโปรตีนได้ไหมนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น2 3 4 5นะคะ ทานวันไม่เกิน 20 หยดนะ ทานได้ไหมซึ่ง ขอตอบเลยว่าแม่ปุ้ยเป็นกระดูกทับเส้นแล้ว ตอนนี้หายแล้วนะคะ ไม่ปวดแล้วไม่ปวดแล้ว นะคะ ทีนี้เดี๋ยวดันโพสตัวเองก่อนนะคะ จะไม่มีคนเห็น เพราะว่าคนดู0 ล้านคน <laughs> ดันสดดันแม่อุ้ยจะขึ้นว่าแม่ปุ้ยทำไมมันขึ้นแม่อุ้ยล่ะ แม่ปุ้ยนะแม่ปุ้ยนะทำไมไม่ใช่แม่ปุ้ยแม่อุ้ยนะแม่ปุ้ยเมื่อกี้บอส ปุ๋ยก็ไลฟ์สดโอ้ยไม่ได้ดูเลยนะคะ ดันโพสตัวเองก่อนดันโพสตัวเองก่อนนะคะ จะไม่มีคนดูเนาะ ทีนี้แม่ปุ้ยอยากกินแค่ตัวเดียวนะ แม่ปุ้ยกินแค่โปรตีนตัวเดียวนะคะ ที่ทำให้หายปวดหลังได้หายปวดหลังที่เป็นกระดูกทับเส้นได้นะคะ ทุกคน ต่อไปที่ปุ้ยกินนะ ที่ปุ้ยกินมีอะไรบ้างก็มีน้ำหยดเนาะมีน้ำหยดนะคะ อุ้ยขอบคุณน้องแพทมากน้องแพทแชร์วิดีโอของพี่ปุ้ยอีกแล้วขอบพระคุณมากนะคะ อันนี้กาแฟเนาะที่ปุ้ยกินนะ ก็จะมีโปรตีนตัวนี้นะคะ ขอบพระคุณมากน้องแพทแชร์ให้พี่ปุ้ยอีกแล้วแชร์ให้พี่ปุ้ยแบบบ่อยมากนะคะ อันนี้โบต้าพีพัทนะที่พี่ปุ้ยกินเนาะอันนี้โบต้าพีธรรมดา อันนี้โกซีอุ้ยโกซีหมดโกซีหมดมันอยู่ในรถ <laughs> มันอยู่ในรถไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวค่อยไปกินในรถเอา ชงคอลลาเจลก่อนนะคะ ก็จะมีคนแอนตี้มีคนแอนตี้ปุ้ยนะคะ ซึ่งไม่ใช่ใครเลยเพื่อนกันนี่แหละ เอามาพูดแหละ พูดไลฟ์สดด้วยนะคะ ถ้าไม่พอใจไม่เป็นไรนะ คือปุ้ยพูดเรื่องความจริงนะ สวัสดีค่ะพี่อิ๋ว เป็นเพื่อนที่ เขามาแอนตี้แหละนะไม่ซื้อไม่เป็นไรเราไม่เคยว่า เราไม่ซื้อไม่เป็นไร เราไม่เคยว่านะคะ ทำแต่ว่า สวัสดีค่ะโอ้ยเฮงๆปังๆรวยๆนะคะรวยรวยเหมือนกันนะคะเจ้าของร้านมันซับวันทองนะคะ มีเงินแบบไม่รู้กี่สิบล้านเนาะน่ารักสดใสใช่หนูใส่ ใส่ไปไหนไม่รู้ ใส่ไปไหนไม่รู้เนี่ยหนูถามว่าที่หนูติดพี่ อิ๋วอยู่อะไม่ยอมบอกสักทีว่าหนูติดกี่บาทเนี่ย2 เดือน3 เดือนมาแล้วก็ไม่ยอมบอกว่าเดี๋ยวพี่อิ๋วแจ้งพี่อิ๋วแจ้งเนี่ยทำไมต้องให้ลูกหนี้ต้องมาทวงกลางไลฟ์สดด้วยคะเอ้ยไม่ใช่ต้องมาทวงสิต้องมาแบบว่าถามยอดหนี้ <laughs> เอากระเป๋าพี่อิ๋วมาเอาชุดพี่อิ๋วมา2 ชุดถามพี่อิ๋วกี่บาทเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ 2-3 เดือนแล้วยังไม่แจ้งยอดเลยหนูพร้อมใช้หนี้มากเนี่ย <laughs> หนูพร้อมใช้หนี้มากเนี่ยไม่ยอมแจ้งหนี้ลูกหนี้สักที <laughs> นะคะสวัสดีค่ะพี่จ๋า สวัสดีค่ะทีนี้ สวัสดีค่ะ แม่ <laughs> หนูก็รอแล้วบางทีหนูก็ลืมหนูก็พอหนูก็ลืมว่าจะเข้าไปถามพี่ อิ๋วว่าสรุปแล้วของหนูเท่าไหร่ก็ลืมไปเลยเล่นตัวอยู่ค่ะโอ้ น่ารัก เป็นเจ้าหนี้ที่น่ารักมากลูกหนี้ทักไปถามว่ากี่บาทพร้อมใช้หนี้บ้างไม่บอก <laughs> ไม่บอกด้วยว่ากี่บาทน่ารักอ่ะเดี๋ยวจะไปอุดหนุนบ่อยๆเดี๋ยวใช้หนี้ชุดนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปอุดหนุนต่อ <laughs> ชุดสวยมากกระเป๋าสวยมากกระเป๋าสวยแบบสวยจนไม่กล้าใช้กลัวมันเก่า <laughs> นะคะเมาส์ก่อน ย้อนกลับมา ก่อนว่า แม่ปุ้ยอ่ะแม่ปุ้ยเป็นโรคกระดูกทับเส้นใช่ไหมแล้วทีนี้ก็มากินแค่โปรตีนของปุ้ยตัวนี้ตัวเดียวนะแล้วแม่ก็หายแล้วหายปวดหลังแม่เป็นคนที่นั่งแบบนี้ไม่ได้นะคะแม่ต้องนอนต้องนอนคว่ำนอนหงายนอนคว่ำนั่งได้ไม่ถึง5 นาที เวลาแม่นั่งปุ๊บแม่จะปวดหลังแล้วก็จะเหงื่อออก <laughs> สาธุได้เงินล้านเนาะได้เงินล้านสาธุใส่เงินล้านนะคะ ทีนี้ แม่ปุ้ยเนี่ยเขาเป็นโรคกระดูกทับเส้นจนแบบว่าพร้อมที่จะหาเงินไปผ่าตัดที่เชียงใหม่ ขออนุญาตเล่าซ้ำไปที่เชียงใหม่เพื่อที่จะไปผ่าตัดเพราะว่าคนข้างบ้านนะเขาไปผ่าตัดมาแล้วเป็นโรคเดียวกับคุณแม่ปุ้ยเลยเขาก็แต่ว่า คนข้างบ้านเนี่ยไม่ได้กินยาไม่ได้กินอาหารเสริมไม่ได้รักษาตามหมอเลยหมอให้กินยาอะไรกินกินกินแล้วก็ไปผ่าตัดเลยนะคะไปผ่าตัดทีนี้พอผ่าตัดมานะก็ไม่ได้หาย 100% นะเขาใส่เหล็กมั้งถ้าจะไม่ผิดนะเพราะว่านานและใส่แล้วก็ต้องคอยใส่อ๋อเขาเรียกอะไรอะที่รัดเอวอะเหมือนแผ่นเหล็กที่คอยดามเหมือนคนปวดหลังคนที่เขาปวดหลังเขาใส่กันอะ ที่จะมีเหล็กดามเนี่ยต้องใส่ตลอดเวลาแล้วก็เวลาหน้าหนาวเขาก็จะปวดกระดูกปวดเหล็กใช่ไหมเขาเป็นคนที่ผ่าตัดข้างบ้านมา2 คนเป็นแม่เขาเล่าให้ฟังทีนี้แม่เขาก็บอกอยากผ่าตัดมากก็คือบรรเทาอาการปวดได้ ในระยะหนึ่งนะคะ ทีนี้แม่เขาก็เลยอยากไปผ่าตัด เขาก็เตรียมหาเงินแหละเป็นแสนน่ะ เพื่อที่จะไปผ่าตัดเพราะว่าหมอเก่งมากที่เชียงใหม่นะคะ ทีนี้ด้วยความที่เราอะก็ไม่มีเงินแสนนะ ก็แม่ก็เลยยอมทนที่จะให้ตัวเองปวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนปุ้ยมาเจอตัวนี้ ซึ่งให้แม่กินน่ะ แม่ก็ไม่รู้หรอกว่า กระดูกทับเส้นจะหาย แม่กินเพื่อที่ว่าอยากน้ำหนักลดลง เพราะว่าแม่เวลาแม่เป็นคนน้ำหนักเกือบ100 โล เวลาเดินแล้วเขาปวดหัวเข่า เขาบอกว่าเขาอยากลดน้ำหนัก เพื่อที่จะเดินแล้วไม่ปวดหัวเข่า คือแม่คิดแค่นี้ แม่คิดว่าถ้าผอมๆแล้วมันจะไม่ปวดหัวเข่า เพราะว่าน้ำหนักมันไม่เยอะแม่เขาคิดว่าคนอ้วนอะน้ำหนักเยอะแล้วมันไปปวดหัวเข่าเวลาเดินอะไรเงี้ย ซึ่งอ่ะเป็นเราอะเราตอนนั้นเราก็ยังไม่เข้าใจ เราเพิ่งจะมากินได้ไม่ถึงเดือน เราก็ให้แม่เรากินบ้าง ตัวปุ้ยเองก็ยังไม่เข้าใจว่าการที่ปวดกระดูกอะคือการกินของหวาน การกินเครื่องชูกำลัง การกินน้ำอัดลม เราก็ไปเข้าใจตามแม่ว่าน้ำหนักเยอะปวดหัวเข่า แล้วปวดกระดูกเกิดจากการกินเกาเป็นเกาต์ ปุ้ยก็ยังเข้าใจตอนนั้นอยู่นะตอนนั้นนะคะ แล้วทีนี้ก็เจอเพื่อนบูลลี่ เจอเพื่อนบูลลี่ว่าโอ๊ยไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้วเนาะ คือที่ปุ้ยโพสต์ไปว่าเนี่ยเราอะให้ถ้ากินโปรตีนของเราตั้งแต่ตอนนั้นเนาะก็ไม่ต้องมาเข้าโรงพยาบาลแบบนี้หรอก เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่เราแนะนำไปอะเขาก็ไม่เปิดใจไง แต่ว่าทุกคนของปุ้ยเนี่ยไม่ใช่ยารักษาโรคนะคะว้ายเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ วันนี้กาแฟออกแบบว่า100 ซองเลย100 กล่องเลยนะคะพี่จ๋าหนูก็เพิ่งกินแก้วแรกนี่แหละนะคะ บอกไว้ก่อนเลยนะว่าโปรตีนของปุ้ยไม่ใช่ยารักษาโรคแต่กินแล้วอาการดีขึ้นเพราะอะไร เขามีกรดอะมิโน 18 ชนิดที่ไปช่วยซ่อมแซม ให้เนื้อเยื่อเราในทุกอนูของร่างกายเนี่ยทำให้แข็งแรงขึ้น ในเมื่อแข็งแรงขึ้นสุขภาพเราก็ดีขึ้นก็ไม่ต้องไปหาหมอไง ไม่ใช่ว่ากินแล้วไม่ได้ไปหาหมอเลยนะ ซึ่ง เจ็บไข้ได้ป่วยถามว่าหาหมอไหมมันก็หากินยาหมอไหมมันก็ต้องกิน แต่อาหารเสริมปุ้ยอ่ะเขาไปช่วยในการ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแค่นั้นเองแล้ว ถ้าคุณไม่เปิดใจคุณไม่เคยซื้อ คุณยังไม่รู้จักสินค้าเราดี คุณก็มาแบบโจมตีมาเมาส์มาแบบพูดจาไม่ดีใส่โอเคปุ้ยไม่ได้โกรธนะ แต่ปุ้ยอยากอธิบายให้ฟังว่า แต่ปุ้ยก็ไม่ได้เม้นต่อเขานะ แต่ก็ไม่ได้โกรธเขาด้วย ก็ เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าเขาไม่รู้ เหมือนปุ้ยเมื่อก่อนปุ้ยก็ไม่รู้จนปุ้ยมาอยู่แบบนี้ว่าสิ่งที่ทำให้ร่างกายเราอะเป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆเพราะอะไรเพราะน้ำอัดลมเพราะของหวานขนมปังขาวข้าว อะไรก็แล้วแต่อะนมสัตว์นะ นมเนย อย่างเงี้ย ใช่ปะ ของหวานอย่างเงี้ยทำให้เราเป็นภูมิแพ้เอ่ยเป็นเกาต์เอ่ยเป็นความอะไรนะความดันเอ่ยระดับน้ำตาลในเลือดเอ่ยเนี่ยปุ้ยก็เพิ่งมารู้ตอนที่นายแพทย์พูดนายแพทย์อธิบายให้ฟัง ถ้านายแพทย์ไม่พูดนายแพทย์อยู่กับ เป็นผู้เชี่ยวชาญมา20กว่าปีเลยนะทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยด้านโภชนาการ เลยนะคะแล้วปุ้ยถึงได้กล้าพูดไง แต่คนที่แอนตี้คือเขาไม่รู้เขาแค่คิดว่ามันเป็นอาหารเสริมแค่นั้นมันเป็นถั่วแค่นั้นแต่ไม่รู้เลยว่ากินเข้าไปแล้วร่างกายดีขนาดไหนเพราะว่าร่างกายเราอะขาดโปรตีนไม่ได้ ไม่ซื้อไม่ว่า มาบูลลี่ต่างหากโอ้อันนี้เราไม่โอเค แต่ว่าเราไม่ได้โกรธเราไม่โต้ตอบก็ปล่อยเขาเพราะอะไรเพราะเขายังไม่รู้เขาอาจจะมี mindset ที่ ทัศนคติที่เป็นแบบนั้นของเขาปล่อยเขาไปนะคะ อันนี้คือเพื่อนกันแหละเพื่อนสมัยเรียนนะคะ จะโกรธก็โกรธนะเราพูดตามความเป็นจริงนะคะจะโกรธก็โกรธนะไม่เป็นไรนะพูดไม่ได้ว่า ถ้าจะโกรธจะบล็อกก็คือ ตามสบายเลยลบเพื่อนก็ได้ นะคะเพราะว่า ก็ไม่ได้มาซื้อของปุ้ยอยู่แล้ว และทีนี้เราอะคือเราเห็นใช่ไหมเราเห็นตัวอย่างว่า คนนั้นก็กินแล้วดีขึ้นคนนี้กินแล้วดีขึ้นเราก็เลยเข้าไปแนะนำพอแนะนำเสร็จปุ๊บเขาไม่เปิดใจแถมยังมาใส่เราอีกเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเราก็เห็นว่า เพื่อนกันสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ สนิทตอนเรียนนะแต่พอมาอยู่นี่แล้วเราข้อแม่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเราสนิทกันตอนเรียนที่ ปวช ปีหนึ่งเรียนราชภัฏนะคะเรียนราชภัฏกาญจนบุรีเราก็เป็นเพื่อนกันแหละอยู่กลุ่มเดียวกันด้วย ว้าวหล่น <laughs> โทรศัพท์หล่นมือไปโดน นะคะแต่ไม่เป็นไรหรอก ก็ปล่อยเขาไปเพราะเขาไม่รู้ว่า โปรตีนของเราอะมีกรดอะมิโน18ชนิดที่ช่วยมากช่วยบำรุงเนื้อเยื่ออย่างแม่ปุ้ยเป็นสารพัดโรคเลยนะ กินแม่ปุ้ยเป็นสารพัดโรคเลยเป็นริดสีดวงทวารหนักเป็นกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะเป็นไมเกรนเป็นความดันเป็นเบาหวาน แล้วแม่เขาก็ไปเข้าใจว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจเพราะว่าเจ็บหัวใจจี๊ดๆเหนื่อยง่าย ปุ้ยบอกว่าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อาการของโรคหัวใจเป็นอาการของแม่กินหวานเยอะแล้วตับเสื่อม ตับอ่อนเสื่อมตับอ่อนอะมีหน้าที่ คัดกรอง ปริมาณของน้ำตาลในร่างกายให้มันพอดี ถ้ามันเกินไปเขาจะมีหน้าที่คัดออก คัดออก พอคัดออกแล้วมันไม่มีที่ออกใช่ไหม มันก็กลายเป็นไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายแล้วทำให้เส้นเลือดตีบ เมื่อเส้นเลือดตีบปุ๊บเขาไม่สามารถขึ้นไปหล่อเลี้ยงสมองได้ ดี ไม่สามารถเข้าไปเลี้ยงหัวใจได้ดีทำให้หัวใจอ่ะได้รับการหล่อเลี้ยงจากเลือดน้อย แล้วมัน จะเหนื่อยง่าย มันจะเจ็บจี๊ดจี๊ดจี๊ดเหมือนเข็มทิ่ม เนี่ย ปุ้ยรู้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะปุ้ยฟังนายแพทย์เปี่ยมโชคมา ปุ้ยก็เลยเอาข้อมูลตรงนี้ไปอธิบายให้แม่ฟัง แม่ก็เลยแบบ เฮ้ยโล่ง เราไม่ได้เป็นโรคหัวใจแล้วอะไรเงี้ย ทีนี้แม่ก็เลยบอกว่าแม่ต้องไปกินเหล้า ตับจะได้แข็งแบบจะแม่ <laughs> กินเลย แม่เป็นคนตลกนะคะ ก็เลยบอกว่าโอเค แม่ก็ให้แม่ลดหวาน เพราะแม่ชอบกินคาราบาว โอ้พูดชื่อไปแล้ว แม่ชอบกินคาราบาวแดง ชอบก็บอกแม่เบาได้ก็เบานะ เพราะว่า เบาได้ก็เบานะ เพราะว่าตัวนี้จะทำให้แม่ปวดกระดูก ปวดแข้งปวดขา ปวดไมเกรน แม่ปุ้ยเป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคประสาทนะคะ แม่มีอาการดีขึ้นด้วยโปรตีน แต่บอกไว้ก่อนนะ ไม่ใช่ยาลดความอ้วน แต่แม่ปุ้ยน้ำหนักลงด้วยตัวนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะเป็นถั่ว4ชนิดที่เข้าไปเผาผลาญไขมัน ส่วนเกินนะคะ ให้ร่างกายเราอะ ทำงาน เอาไขมันมาเป็นกล้ามเนื้อ แม่ลดเดือนโลละครึ่งโล เดือนละครึ่งกิโล แม่ปุ้ยลดนะ เดือนละครึ่งกิโล 2 3 4 5 6 นะคะ แม่ปุ้ยลด เพราะว่าแม่ปุ้ยก็ไม่ได้คุมอาหาร เราก็กินปกติ นะคะ แล้วก็แม่ปุ้ยก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วก็ อาศัยแบบว่า ลดคาราบาวแดงเอา แต่แม่ปุ้ยเป็นคนไม่ชอบกินชานมไข่มุก ชาเขียว ไม่ชอบกิน น้ำเป๊ปซี่อยู่แล้ว ไม่ชอบกิน แต่แม่จะไปกินไอ้นี่คาราบาวแดง แล้วก็ กินกาแฟตอนเช้า ไม่ใช่กาแฟดำหรอก กาแฟซอง กาแฟซอง 3 ซอง 10 บาทอะไม่พอนะ กาแฟแก้วแบบนี้ใช่ไหมแม่ปุ้ยก็ใส่น้ำแค่นี้เนาะ แล้วกาแฟ2ซอง กาแฟ2ซองปุ๊บ ไม่พอนะ เติม อะไรนะ นมตาหมีนมข้นหวานตาหมีเข้าไปด้วยให้มันหวานหวานหวาน แล้วก็กินขนมปังที่เอามาทาเนย แล้วก็ทาเนย แล้วก็ราดนมข้นอีก ขนมปังแซนด์วิชอ่ะ เนี่ย ไอตัวเนี้ยจะทำให้เราอ่ะ เป็น มีพุงน้อยนะ แล้วก็เป็นไขมัน ต่างๆเลยนะคะ ถ้าใครอดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็มันก็ยังต้องทนปวดกระดูกกระเดี่ยวไปก่อน <laughs> ถ้าใครอดไม่ได้เนาะ ไป 8:13 แล้ว เดี๋ยวไปอยู่เวร ชื่นใจ เนี่ยทุกคนแต่ไม่เป็นไรหรอกปุ้ยภูมิใจมาก แม่ปุ้ยหายปุ้ยดีใจมากปุ้ยภูมิใจมากที่ปุ้ยอะได้มาเจอแบรนด์นี้ช่วยให้แม่มีสุขภาพดีขึ้นแม่ไม่เป็นลมบ่อยเมื่อก่อนนะก่อนที่แม่จะมาเจอโปรตีนนะแม่เป็นลมบ่อยมากเป็นลมแบบว่าอ้วกอ้วกออกมาเป็นลมอะมีแต่ลมอะอาเจียนออกมามีแต่ลมแล้วก็เหงื่อแตกเป็นลมนะคะแล้วก็เป็นคนเหมือนคนป่วยแต่ว่าตัวเย็นนะคะอันนี้ก็คือแบบ แม่ปุ้ยดีขึ้นเยอะเลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าโปรตีนตัวนี้มีกรดอะมิโน18ชนิดที่เข้าไปช่วยแบบ ฟื้นฟูร่างกายให้ดีมากก็จะมีแบบเนาะถั่วเขียวถั่วดำถั่วแดงนะถั่วขาวที่เข้าไปทำให้สุขภาพเราร่างกายแข็งแรงมากไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออะไรที่สึกหรอเนี่ยเขาจะไปเติมเต็มเลยเขาจะไปทำให้เราแบบว่า แข็งแรงมากว่าถ้าเปิดดังทำไม เปิดดังทำไม ไปดีกว่าสามีเปิด ไปละ ไม่รู้จะเปิดดังทำไมรบกวนสมาธิเราก็ว่าเราแอบไลฟ์แล้วเนาะอ่ะแหละขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกคนอาจจะมีเดี๋ยวนะทิ้งท้ายก่อน590 บาทนะคะ590 บาทเนี่ยส่งฟรีนะคะ590 บาทเนี่ยส่งฟรีนะทุกคนจนกว่าของจะหมดหรือถึงสิ้นเดือนนี้นะถ้าของหมดก่อนก็ไม่มีแล้วนะจะหมดแล้วนะทุกคนรีบ มาสอยกันนะน่าจะเหลือ10กว่าซองแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะบ๊ายบาย